ธนาคารมีไว้ฝากตัง เธอมีใครหรือยัง เพื่ออยากฝากใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ สองร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆจัดให้เลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ ฐานลูกเต่าครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ เต่ามหาโชคมหาลาภครับ หล่อโบราณครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อโลหะออกพายเงินเลยครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ รายการที่หกครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์จอบใหญ่ครับ น่าจะเป็นปีหนึ่งห้าครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญ ภูมิพลอดุลยเดชครับรัชกาลที่เก้าครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยจี๊ดจ๊าดเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานต่อโค้ด เนื้อเงินครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระศิวลีเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตคดครับ หลังลายผ้าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญพระแม่นางกวักครับ หลังพระพุทธครับ สวยสวยคมคมเลยครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหรือเปล่าครับ บางบางเบาเบาครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงครับ เนื้อโลหะเก่าๆแก่ทองครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับหลังสมเด็จพุทธาจารย์โตครับ เนื้อเก่าๆมันๆแก่งๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับ สวยๆเลยครับ เหรียญหลวงพ่อเพชรครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ เหรียญอุดมสมพรครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับสองร้อยบาทครับ สองร้อยบาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับ เนื้อมันๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกเนื้อสำริดเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า สองร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับเนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับจัดให้เลยครับสองร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นเต่าหลวงพ่อหลิวครับ วัดไร่แตงทองครับรุ่นรวยรวยรวยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดไร่แตงทองครับจังหวัดนครปฐมครับ เต่าหลวงปู่หลิวครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับออกเนื้อสำริดเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยสวยคมคมเก่าเก่าเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับ เมืองสุพรรณบุรีครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ มันๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จคะแนนครับ เนื้อมันมันเก่าๆแน่นๆเลยครับสภาพใช้ครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงครับ ด้านหลังฝังกุมารทองครับ ฝังตะกรุดครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ มหาอุดเป็นเยี่ยมครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จทรงครุฑครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มองแล้วโดนใจครับสองร้อยบาทครับ ก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ แก่งแก่งเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อดินเก่าครับมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระนางพญาครับ พิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อดินเลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ พระรอดเมืองลำพูนครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อดินนวลนวลเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระนางพญาครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ หนึกนุ่มครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ จังหวัดอ่างทองครับ นวลนวลครับ หนึกนุ่มครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ ดูกันเอาเองครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับหลังกระดานครับ เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ มาดูองค์สุดท้ายครับขอพิเศษครับ น่าจะเป็นสมเด็จ เกศชัยโยครับ สภาพใช้ครับ เก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับไม่รัก ไม่ได้แล้วครับ สวยคลาสสิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ บางบางเบาเบายามเย็นเย็นครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ